คนวันนี้เขาสิาพาทุกคนไปหาต้นไม้เนาะแถวทางฟาร์กมาคุณนอนเดี๋ยวเขาสิาพาทุกคนไปเลาะเบิ่งกันเลยไปเลยอ่ะตัวนี้มาไปกันเลยทุกคนเราขับนะคะขับรถด,ดรีมเหาอฮะรถดรีมไปนี่คือทางไปหาต้นไม้เพแม่นนะทางออกจากในโซนเมืองไปตรงเส้นทางในบรรยากาศอะ จะเต็นไปด้วยเหมาะควันเนาะทุกคนอาจจะนั่งนอกในหนึ่งเนาะเพราะว่ามีแตร่รถเส้นทางการเดินทางอขงเขาส่วนทางที่เขาควรีจะไ,ไปหาตั้งแต่ตอนเช้าเนาอเพราะว่า นี่บรรยากาศรอบๆก็ฮอ,อตแล้วทุกคนแล้วฮอตก็ฮอตแล้วทุกคนเนี่ก็คือป่าที่เขาจะมาหาหน่อไม้นะทุกคนก็คือโคตรโล่งแล้วก็โคตรงามอะแถวนี้อะนี่ก็คือเส้นทางของการมาหาหน่อไม้นะ เดี๋ยวเราจะพาทคนไปหาไม้ทั้งด้านในพู้นกันไปเลยนี่ก็คือส่มนไม้เนาะที่เราจะมาลองหานอไม้เบิงงอันนี้ก็น่าจะมีคนมาหาแล้วแหละทุกคนเพราะว่ากจะจัาหักแหนงออกอสิลไปเบิงงเนาะชิล เี่ยหาเบิง่งเนาะเราจะมีหรือบอ่นอเนาะในพื้นดินเนาะสังหอก็จะมาล้องเขี่ยเบิ่งนะทุกคนว่าจะมีหรือบอ่นอเนาะขาวในพื้นดินเนาะบ่อหจุกคนแต่ว่าหา้องยัง <c oughs> <c oughs> เห็นแนงมุงนี่ แนวนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะหักกันเลยได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ถงเนาะถงก็เป็นถงพกผ้าที่แบบง่ายเกินไป <c oughs> <c oughs> เพราะว่าแม่เอาถงใหญ่ให้แล้วแต่ว่ามันใหญ่เกินไปครับเลยเอาถงน้อยมาซู้แทนแล้วเราก็จะเอาไปใส่น้ำาลาเนาะเดี๋ยวมาฮัดแปลงเบิง่งวันเลาหาได หลายสรับแล้วไปเลยแล้วเขาจะมาเบิ่งในกระติบเนาะว่าใดจากนอแล้วใส่ได้หลายก็เขาไหนนึงในยูสามนอนแล้วก็มีตาของหน่อไม้อีกตาขาเอามานันเลยดูเห็นไหมมันเมื่อเดินพุทธเอามาแล้วจะมาพุทธเอาเนะทุกคน,น,น ได้กระตูดมันี๋ยวเขาจะใส่ถุงกันถุงพกพาแบบง่ายๆดนสองนอไปกันเลยเดี๋ยวนครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปหาบอลใหม่กันแล้วเขาก็มาเห็นอีกสองนอทุกคนี๋ยวเขาจะมาขุดเอาเดี๋ยดนีแป๊บ,บนึ่ง้ะทุกคนจะมาสับเอา ทุกคนเนี่ยเอากรได,ด้แล้วใช่ได้นดหนึ่งโน่เดี๋ยวเขาจะมาตัด,ดนโน่ที่เสร็จเสรเาจะได้สองโน่เดี๋ยวเขาจะ มาใส่ถงอีกครั้งแต่น่าจะพอได้ยเยอะนะทุกคนพอหาได้ยู่บเคิดว่าจังได๋ยี๋ยาจะไปหาพ่ออื่นกันอีกแล้วเขาจะพาทุกคนแาวไปหาสูมต่อไปซึ่งเขาจะอาจจะได้ลอดหัวไปทางพักคุ้นนละ้วาจะไปกันเลย การรอดก็อาจจะทำวัดทำแงหน่อยนึงนี่คือบรรยากาศออมหอมในเวลาเอาที่เ้าหานไม้นะทุกคน <S <S ซึ่งตอนเป็นก็ฮอตที่ละ <c oughs> ยังแกะบอดายยู่ทุกคนเดีย๋ยวเราจะข้ามไปพับพุ่นกันไปเลย มาแล้วทุกคนนี่ก็คือหัวเดี๋ยวาจะไปหาสุม Gym. นั้นเลยไปเอาสไปรอลซ็อกเบิงน่ะา่ามีเหงาแน่มีอยู่จากหน่อจากใดบอสเขาต้องใช้ในการคุดเอาเน่าขาวมันถึงจะ ได้ทุกคนเห็นแล้วนึ่งนอกนี่เดี๋ยวเราจะมาขุดเอาได้มาแล้วน่งนอกก็จะขี้ร้ายนึ่แงแล้เนี่ยถุงก่อน ไปนใหม่ไปตายร้อนหักเแมหัวำไข้าไปนี้ออกไมไมีเราลับไปนทุกคนไ่มีอน่ทุกคนเราจะออกจากบ่อนี้กันนะเพราะว่าน้ำไม้ บม่มีเดี๋ยวเขาจะไปทางเบื้องพุนการแต่ก็เลยเดี๋ยวเขาจะขามหัวเส้นเก่าเส้นเดิมเดเาจะมาเบิ่องสุ่มนี้กันทุกคนซึ่งมีแต่แหน่งน้อยน้อยเนาะมันบ่มีนอเดี๋ยวเขาจะจ่งมันไว้ให้มันออกแหนงใหญ่ๆก่อนกวน,นี้เดี๋ยวเขาจะมาเอามันอีกเนาะเดี๋ยวเาจะมาหามันอีกอถือว่าต้นนี้กั มีสายแหนงเลยแล้วจะไปหข้า,างในนั้นกันซึ่งในสุ่มกับบมีจักหนอเลยเดี๋ยวฮาจะถ้าไปโฮมเดี๋ยวนะวเฮาสิได้หลายซ้ำหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวฮาจะเอาไว้มาให้เบิ่งอีกรอบต่อไปนะทุกคนีนทุกคนเดี๋ยวฮาจะมาโฮมเดี๋ยวนะวาจิได้หลายซ้ำหดซึ่งหามาได้ก็ได้ซ้านี้ ได้หน่อยเดี๋ยวนึง้งมาเบิ่งเนาะของแม่จะได้เท่าไหรโอ้เต็มกระตีบเลยโคตรลายหน่หน่อไม้ของเราที่หแะ้วมาเทียบใส่หน่อไม้ของเราต่า <c> ง <oughs> <c oughs> <c oughs> เดียวแต่ ก้แค่ซิ่นสุดเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวพบกับ EP ต่อไปบ๊ายบาย